สวัสดีค่ะ พบกับหนูนาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้หนูนาจะพามาชมที่ดินที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ก่อนชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูนาด้วยนะคะ ที่ดินที่หนูนาจะพามาชมนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้สนามกอล์ฟ The Royal Gems Golf and Sport Club นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งศาลายานะคะ ถือว่าเป็นทำเลซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะคะ มีความเป็นสวนและเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งมีถนนบรมราชชนนี เชื่อมย่านศาลายากับหลายพื้นที่ชานเมืองของกรุงเทพ เช่น พุทธมณฑลสาย 2 สาย 3 และสาย 4 ค่ะ อีกทั้งยังมีมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เข้ามาตั้งในพื้นที่ ทำให้พื้นที่โดยรอบสถานที่สำคัญเหล่านี้ กลายเป็นศูนย์กลางของย่านศาลายา เช่น ทำให้เกิดตลาดใหม่ใกล้สถานศึกษา เกิดย่านการค้าในชุมชน และเกิดธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และในปัจจุบันนะคะ ย่านศาลายาก็ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญเติบโตมาก โดยพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของย่านนี้ มีอาคารพาณิชย์ ห้างร้านท้องถิ่น การค้าขายในแบบชุมชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในอนาคตอันใกล้ก็ยังมีโครงการรถไฟฟ้าสีแดงอ่อนตลิ่งชันศาลายา ยิ่งทำให้ทำเลนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ ที่ดินที่หนูนาจะพามาชมวันนี้นะคะ มีเนื้อที่ 199 ตารางวาค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 21.04 เมตร ลึก 33.08 เมตร และ 34.04 เมตร และด้านหลังกว้าง 21.55 เมตรค่ะ ที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ หรือทำการเกษตร ที่ดินแปลงนี้นะคะ เสนอขายอยู่ที่ตารางวาละ 16,000 บาทค่ะ รวมทั้งสิ้นนะคะ 3,184,000 บาท ที่ดินปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ สาธารณูปโภคครบค่ะ และเงื่อนไขพิเศษเช่นเดิมนะคะ สามารถซื้อสดหรือผ่อนได้ทุกเงื่อนไขค่ะ แปลงนี้นะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดที่ดินแปลงใหม่ๆกันด้วยนะคะ และคลิปหน้าหนูนาจะพาไปชมที่ดินแปลงไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ